เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญรุ่นนี้ครับ ณ ช่วงเวลาที่ผมกำลังบันทึกคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้ ยอดจองเหลืออยู่ประมาณ 30 รุ่นสุดท้าย คิดว่ายอดจองน่าจะเต็มภายในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนครับ ท่านไหนสั่งจองทันผมก็ยินดีด้วย หากท่านไหนช้าสั่งจองไม่ทันน่าเสียดายแย่เลยนะครับ ส่วนตัวผมนั้นต้องบอกว่าเก็บกันยาวๆสำหรับพระรุ่นนี้ หลายท่านน่าจะทราบดีว่าเซียนพระท่านนี้นานทีดีหนเขาจะจัดสร้างวัตถุมงคลสักครั้ง และวัตถุมงคลที่เขาสร้างนั้น ส่วนใหญ่ก็จะมีมวลสารหลักร้อยล้านแทบทุกรุ่น นับตั้งแต่เหรียญเจ้าสัวพันล้าน หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ เรื่อยมาจนถึงเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน และเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพร ล่าสุดพระปิดตาพังพระกาฬ รุ่นเจ้าสัวพันล้าน บอยท่าพระจันทร์เซียนพระชื่อดัง อันดับหนึ่งของเมืองไทย ผู้ที่มีผู้ติดตามทางสื่อโซเชียลมากที่สุดในเมืองไทย ท่านไหนที่อยากได้เหรียญที่มีพุทธคุณดี ทั้งนอกทั้งใน อัดแน่นด้วยพุทธคุณจากมวลสารหลักล้าน ที่เหล่าพระเกจิคณาจารย์ในยุคก่อนปลุกเสกไว้ดีแล้ว อาทิ เหรียญหลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง หลวงพ่อคง หลวงพ่ออี หลวงพ่อเงิน หลวงปู่สุข หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกัน นอกจากนี้ยังมีเหรียญทองคำของพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง รวมมูลค่ามากกว่า 18 ล้านบาท แผ่นชนวนมวลสารจากพระเกจิคณาจารย์ โลหะสำริดโบราณสมัยยุคทวารวดี อายุ 1,000 ปี รวมมูลค่ามวลสารหลักร้อยล้านบาทครับ และถูกปลุกเสกประจุพุทธาคม โดยพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัย 23 รูป ในวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วันพุธที่ 17 กรกฎาคม ณ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช 1. หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ 2. หลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามวรวิหาร 3. หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสราชสงคราม 4. ครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณ 5. พระอาจารย์พยุงศักดิ์วัดป่าแดด 6. พระครูปลัดสุวัฒน์จริยคุณวัดธรรมิการาม 7. พระครูปลัดวรศักดิ์วัดสันป่าม่วง 8. พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคี 9. พระอาจารย์วีรพล วัดตลิ่งชัน 10. พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทราย 11. ท่านเจ้าคุณไมตรี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร 12. พระอาจารย์ประสูติวัดในเตา 13. พ่อท่านพรหมวัดบ้านสวน 14. พระอาจารย์สันสิริวัดภูเขาทอง 15 พ่อท่านอ่ำวัดโคกโพสถิต 16 พระอาจารย์ชัยวัดบางไทร 17 หลวงเปิ้ลวัดคอหงส์ 18 พระอาจารย์สมนึกวัดทรงบน 19 พระอาจารย์คลังแสง สำนักสงฆ์เขากุฏิ 20 พระอาจารย์ไพศิษฐ์อาสมวังวิเวกสามแก้ว 21 หลวงปู่เกษมวัดมะม่วงตลอด 22 พ่อท่านผ่องวัดแจ้ง 23 พ่อท่านเอียดวัดขัน และในวันที่ 21 กรกฎาคม ได้รับความเมตตาจากพระราชภาวนาวชิราจารย์ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้เป็นวาระพิเศษ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง บอยท่าพระจันทร์มอบเงิน 1 ล้านบาทสมทบทุน โครงการสร้างอุทยานพระใหญ่ วัดถ้ำเขาชะอาง บอยท่าพระจันทร์มอบเงินจำนวน 1,582,490 บาท ให้กับโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เพื่อจัดซื้อระบบออกซิเจนและระบบสุญญากาศทางการแพทย์ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน พร้อมอาคารโรงออกซิเจนและระบบสุญญากาศ จัดซื้อจัดหาเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน 2 เครื่อง บอยท่าพระจันทร์มอบเงินจำนวน 5 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เพื่อจัดซื้อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมยอดเงินที่บอยท่าพระจันทร์ถวายเพื่อการกุศลเป็นเงิน 7,582,490 บาทครับ ได้ลุ้นเนื้อถึง 50 รายการ ได้ลุ้นเนื้อทองคำฝังเพชร 5 เหรียญ ได้ลุ้นเหรียญกิ่งเนื้อทองคำมหามวลสาร 5 เหรียญ ได้ลุ้นเหรียญกิ่งเนื้อพิงโกสองหน้า 6 เหรียญ การันตีเนื้อเงินในลัง 3 เหรียญ การันตีเนื้อนวะโลหะในลัง 7 เหรียญ ท่านไหนเปิดเจอการ์ดหน้าตาแบบนี้ อยู่ในกล่องรายการลุ้น อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ ให้นำมาแลกเหรียญทองคำตามรายการที่ระบุอยู่ในการ์ดที่ท่านเปิดเจอได้เลยนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชาลุ้นละ 700 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 2,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ